ส่ง
พะโลพะโลหิวพะโลค่ะ ทา พักสิบวิทุกคน เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถนำ นะโมพุทโธ จะเป็นลม ศีลภาวนามึงสิภาวนามาแต่ไหนวะ สวัสดีค่ะ เอ้า สวัสดีทำไมอะสวัสดีทำไม จากเนื้อหาข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ จะเห็น โอ๊ย แหม่ย่อยขาคือศีลสมาธิและปัญญานั้น มีกมีวะวะยาวะวะ ค่ะ <laughs> ป้าทำงานอยู่ นู่น มีแต่คนปวดตัวไปสิขา เฮ้ย เฮ้ย หล่นมาไม่ได้ป้า และสัตว์และมี เออ และมีอะไรบ้าง มึงก็พูดไปสิ ค่ะ หลังจากที่ฟ้า กูไม่ได้ชื่อฟ้าปะ ค่ะ
เจ็ดเฉียบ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 มาเจ็ดเฉียบ ชื่อนี้นะใน TikTok น้องชื่อนี้นะครับผมเขาไปกดติดตามเขาไปกด follow น้องได้นะครับ เข้าใจอะนะฮะ อย่างผมเนี่ยเป็นคนพูดเก่งคือหน้าด้าน นึกออกปะคือต่อหน้ากล้องผมจะเฉยมากนะฮะ แต่ว่ามันใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะบางทีบางทีเราลืมเราก็จะหงุดหงิดตัวเองอะอะไรของกูอะไรอย่างเงี้ย